นะครับ วันนี้เรามาตามล่าหาชุด Imperial Dress กันนะครับ ตอนนี้ผมนี่ขาดอยู่สี่ชุดเพื่อเอา Payday ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้า ไม่มีเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้า Ignore Pene ปฏิเสธ Pene นะครับ ประมาณ ห้าสิบห้า ได้ ก็คือขอแค่สี่ชุดนะครับ แล้วเรามีอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยังไงการันตีได้อยู่แล้ว ต่อให้หลุด rate ทุกรอบก็ตามจะ แต่ผมภาวนาหาไว้แปดสิบแต่ถ้าแต่ถ้าเราเสียแปดสิบ สี่สมมติเราสี่ชุดแปดสิบหมดเลยจะอยู่มันแค่สามร้อยยี่สิบโลเองนะ เราจะเก็บไว้อันต่อไปได้สบายๆเลย นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูว่าของเนี่ยแรงมันจะออกเยอะหรือเปล่าสำหรับไอชุดสี่ชุดที่เราตามล่ามันจะ เดี๋ยวเราคำนวณไหมว่าชุดตอนนี้ Imperial Dress เหมือน บางทีซื้อในนี้ก็ถูกนะเว้ยอาจารย์เอาจริง Imperial อะเราเราลองบางคนที่ขี้เกียจเปิดอะบางคนแบบไม่ได้ซื้อตามแพ็คอะจริงๆลองซื้อในนี้ได้นะครับผมว่า ไม่น่าแพงนะในมุมผมอะ Imperial ตอนนี้ถูกสุดอยู่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับเหลืออยู่ชุดเดียวปกติแล้วอะ Imperial เยอะนะ ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ยตอนนี้ หกหมื่นห้าพัน ใช่ Imperial Dress เหลือ ห้าหมื่นห้าพัน ครับราคาขึ้นนะมีคนดึงไปเยอะมากเลยตอนแรกผมเห็นเจ็ดแปดชุดเลย แล้วผมได้มา สี่หมื่นสี่พัน ชุดชุดที่ผมซื้อมาตอนนั้นอยู่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับวันนี้เราตามล่ามาสี่ชุดภาวนาให้จบในสามร้อยยี่สิบ แพ็ค สาคูเก้าเก้า Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งได้ที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive ได้เลย และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดกับความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop ได้เลยนะจ๊ะที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลสุดเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึงสามเท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ ไป การบิน เฮ้ย เจมลูกพ่อ เออขอเจม เจมเดี๋ยวนี้มันออกยากเหรอวะ โอ้ยได้หมื่นด้วย บับ สามหมื่นมาห้าแล้ว บุ๊บ หกหมื่น บึ๊บ พบ หมื่น โอ้โหเก้าหมื่น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอเปิดแปดสิบแรกเนี่ยเราได้กำไรไหม เราได้มามูลค่ามันหนึ่งแสนกว่าฟอร์เจมเนาะ หารกับ หนึ่งหมื่นถูกแล้วแหละหารกันหนึ่งหมื่นนะถูกแล้ว เออ ถ้าว่าเราสมมติเราขายเท่ากับแปดร้อยห้าสิบสามบาท เนี่ยเราเสียมูลค่าแปดร้อยห้าสิบสามบาทแปดสิบ limited อบตกเม็ดละสิบบาท เราได้ของมาประมาณเม็ดละเม็ดละสิบบาทได้นะครับ คือคำนวณแบบจากความคุ้มค่าในตามพงตามแพ็คอะไรเงี้ย ประมาณสิบบาท นี่คือเอาชุดไปขายเราได้มาหนึ่งชุดแล้วตอนนี้เหลืออะไร เหลือสาม ผมว่าแม่งไม่ยากว่ะผมว่าไม่ยากเอาจริงๆไปกันต่อ เซตแรกคุ้มตกเม็ดละสิบบาทนะครับ เฮ้ย ปึ๊บอ่านแน่กูว่าโดน โอ้ยชุดมา แน่นอน Imperial Dress โชว์เข้าไปที แพนด้า ชุดแพนด้า โอ้โหเจมไม่ออกเลยว่ะ โอ้โหสองหมื่น รับก้อยโอ้ยเอ้ยนี่ออกสองสี่หมื่น เจมเราได้มาสี่หมื่นรอบนี้ Imperial มาเพียง ปึ๊บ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  มันก็ไม่ได้ยากนะวู้ฮู้
បងស្រណងគ្រាមុនតែលើនទៅចូលឆ្នាំថ្មីបងសម្អាតចោលឲ្យអស់មិនខ្វះទេ
มันก็ไม่ได้ยาก
ចាត់ទុកពីមុនគឺជា
สบาย สบายใจ สองตัวการันตีแบบนี้ ไปกันต่อ เรียบร้อยปรับ rate แล้วปรับ rate แล้วกูโดนปรับ rate แล้ว rate ออกง่ายเกินกูโดนปรับ rate แล้วเรียบร้อยหน้าเว็บค้าง ไม่โดนหรอก ไอ้เหี้ย สักพักแม่งปรับจริงนี่เหี้ยเลยนะจาน ไม่ไม่ไม่มันไม่ไม่ขนาดนั้นเออสองหมื่นโอ้ยปรับให้ดีขึ้นปรับให้ดีขึ้นเห็นภาพเห็นภาพ ไปกันต่อ อุ้ยมาทุกแพ็ค มาทุกอัน โอ้เจอมาทุกอันเยปรับเรทดีขึ้น โอ้โหเรียบร้อยไม่มา มันจะมาทุกรอบได้ไงวะ โอ้ สาคูพระเจ้า มาเถอะ เฮ้เฮ้อู้สามหมื่น ถือว่าสวย <laughs> จัดจัดเต้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ อีพีเอสโอ้
បងស្រណងគ្រាមុនតែលើនទៅចូលឆ្នាំថ្មីបោះសម្អាតចោលឲ្យអស់មិនខ្វះទេស្រីក៏លេចតែនៅចិនស្មោះចាត់ទុកពីមុនគឺជាគូដែលត្រូវ
กูว่าถ้าเต้นอย่างเงี้ยในงานวัดกูโดนกระทืบ วู้ฮู้เชี่ยสามชุดการันตีสามชุดกูมันเกินไปปะวะ <laughs> ไอ้ยังหมดหมดน้อยอยู่นะเอาตรงๆผมว่าแม่งหมดน้อยอยู่นะ เกินเกินไปแล้วหมายหนึ่งหมื่น เก้ โอ้ยเต็มโอ้ย โอ้ยขนลุกขนชัน เฮียห้าหมื่นเจม limited โอบจ๋าอยู่กับพ่อเธอลูก limited โอบจ๋าอยู่กับพ่อเธอลูก เช้าให้ข้าวเย็นให้น้ำ Imperial Dress เอ้ยอยู่กับพ่อเธอลูก Imperial Dress เอ้ยอยู่กับแม่เธอลูกสาธุ อ้าว ไอ้ห่าเอ้ย โอ้โหตั้งแต่อยู่กับพ่อเธอลูกกับไม่ไม่มีแล้ว ไม่เหลือแล้วมา ชุดสุดท้ายครับอาจารย์ บุ๊บ วิ่งชุง ปังมาชุดแรกปั๊บปั๊บชุดสุดท้ายของให้โอ้โหถ้าชุดสุดท้ายการันตีสวยๆนี่แม่ง แจ่มว้าวแจ่มว้าวไม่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 หลุดยังไงก็ไม่หลุด พุทธังบังตาธรรมังบังตาสังฆังบังตา Imperial Dress เลยอยู่กับพ่อเธอลูกไปเยัดแค่
បងស្រណងគ្រាមុនតែលើនទៅចូលឆ្នាំថ្មីបោះសម្អាតចោលឲ្យអស់មិនខ្វះទេស្រីក៏លេចតែនៅចិនស្មោះចាត់ទុកពីមុនគឺជាគូដែលត្រូវ
กูก็เกินไป เอาตรงเอาตรงๆฉันก็ไม่อยากเชื่อในดวงของฉันเองผมพูดได้แค่นี้ ไอ้เชี่ย สรุปแม่ง ไม่หลุดทุกรอบเลยฮะ สี่ชุด ไม่หลุดสักรอบ เดี๋ยวลองยัดสมุดดิว่าเราจะได้เลขเพิ่มเท่าไหร่ สี่สาม แปดหกเจ็ด stat ignore penetation เป็น stat ที่เลขเยอะขึ้นมากเลยนะครับนั่นเลขเพิ่มขึ้นเยอะมาก ฮึบ ปัง หวาดเจี๊ยบหวาดเจี๊ยบ ลบกับหนึ่งสี่สี่หกเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดเคเพิ่มมา สองพันเก้า ก็ใครที่อยากได้ชุดอ่ะ ตามพวกแบบเอ่อ Astral Fate อะไรแบบเนี้ยครับจานบางทีเราไม่ต้องเปิดก็ได้สำหรับใครที่หา Limited Orb ได้ค่อนข้างยากอ่ะ ชุดอ่ะ สมัยเนี้ยมันผมว่ามันไม่แพงนะ หลาย ๆ ชุดใน Astral Fate หน้าเว็บอ่ะสามชุดหลังอ่ะ ในตอนจังหวะที่แม่งดาวๆมันจะอยู่ประมาณชุดละสี่หมื่นกว่าสี่หมื่นกว่า ถ้าเราซื้อ gem ข้างนอกเอาแบบใส่สวยๆนะ ไม่ได้ยัดสมุดอ่ะ มันตกชุดละสองร้อยกว่าบาทเองนะครับ แล้วก็ชุด Astral Fate แต่ละชุดก็ก็สวยอะ่ะ เพราะฉะนั้นผมว่า costume ตอนนี้ก็ไม่ได้ถึงกับแพงมากมายนะครับ จานก็ลองดูกันได้นะครับ ลองดูกันได้ บางทีบางทีบางคนแบบ บางคนจะไปเปิดแต่ Astral Fate อย่างเดียวอะบางทีมันไม่คุ้มเลยครับ แนะนำให้มาซื้อในในตัวเกมได้ เพราะว่า หนึ่ง คือ Limited Orb อะมันแถมจากแพ็คเยอะ สอง คือบางทีเขาก็แจกจาก พวกแบบสตรีมเมอร์สตรีมมงสตรีมเมอร์ที่เขา stream ไปแล้วเขาแบบเอามาเปิดอะไรเงี้ยแล้วเขาได้ของฟรีแล้วมาขายอะราคาราคาถูกครับ ลองดูในตัวเกมก่อนก็ได้นะครับ บางทีอาจจะถูกกว่าการที่เราไปซื้อ Limited Orb แบบเดิมๆมาเปิดประมาณนี้ครับจาน ถือว่าสวยสดงดงามในวันนี้